Hello，大家好，欢迎大家回到开心学汉语直播视频第998集。สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอน วันนี้นะคะ Poppy Yang ซึ่งก็มีเรียกว่าเป็นคำศัพท์น่ารู้มาฝากให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เป็นการรวมชื่อผักต่างๆเนาะเราสึกก็รวมมา 20 กว่าชนิดนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะสอนหน้านี้ก่อนนะ อยากเรียนไหมคะ你好你好สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มาเลยนะคะ เราซื้อเริ่มไลฟ์แล้วนะ
รวมมา 20 กว่าชนิดนะคะ
เสียงชัดเจน โอเคนะคะ มาดามแม่สวัสดีค่ะ อ้อมสวัสดีค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ พี่หง你好你好สวัสดีทุกคนเลยนะคะ大家好อ้อมนี่มาเร็วตลอดนะคะ ช่วงไลฟ์ดึกๆนี่ทันตลอด <laughs> OK，那么今天呢，我们就来看一下关于蔬菜的名称，各种蔬菜的名称ก็คือเป็นชื่อผักต่างๆในภาษาจีน大家准备好了吗พร้อมไหมพร้อมแล้วก็ไปเลยนะคะ好我们开始看这个อันแรกเลยนะคะ ทุกคนค่ะมาดูกัน ผักชีค่ะ ผักชีภาษาจีนนะคะ ก็จะเรียกว่าเนาะมาดูกันจดไปพร้อมๆกันนะคะ อันแรกก็คือ香菜นี่คือตัว香นี่คือตัว菜ซียัง香吃爱菜菜菜菜菜นะคะ New Year 你好ไม่ได้เจอนานมากนะคะ เราซื้อสวยจังครับ ขอบคุณมาก New Year นะคะไม่ได้มานานใช่ไหมดีใจนะคะ ต้อนรับทุกคนนะคะ ใครที่แบบแอบส่องเราซื้อมาตั้งนานยังไม่ได้ทักทายนะคะ วันนี้ทักทายกันหน่อยนะคะ เราชื่อนี้ฮอวอไลเลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเ点赞送大爱还有分享กดไลค์กดหัวใจแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะคะเนาะแชร์แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็หลายๆคนเวลาที่บอกไม่ค่อยได้รับการแจ้งเตือนนะคะ ที่ไม่ได้รับการแจ้งเตือนเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามามีแบบว่ามาปฏิสัมพันธ์กับในเพจหรือว่าในคอร์สออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ย Facebook ก็จะคิดว่าเราไม่ได้ชอบสิ่งนี้ เราไม่ได้อยากดูสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ ปัดออกจากฟีดเรานะคะ ก็จะไปเรียกว่าไปเพิ่มการมองเห็นให้กับสิ่งที่นักเรียนกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้รับการแจ้งเตือนไม่ว่าจะในคอร์สออนไลน์หรือว่าหน้าเพจนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้เยอะๆด้วยนะคะ พิมพ์ตามแบบนี้ก็ได้香菜香菜就是ผักชีนะคะ ผักชีในภาษาจีนเรียกว่าอะไรคะพี่นก นะคะภัทรพรค่ะน้องแมวส้มน้องเล็กค่ะ知道吗ผักชี怎么说ผักชี就是香菜因为香แปลว่าหอม菜คือผักผักที่มีกลิ่นหอมนะคะ香菜นะคะ泰国人和中国人啊喜欢吃香菜นะคะวันนี้ดูคลิปเหล่าซือน่ารักมากค่ะ <laughs> คลิปไหนคะที่ดูเอ่ยคลิปดูคลิปไหนมาเอ่ยนะคะผักชีนะได้นะคะต่อมาเรามาดูกันสิว่าอันนี้คือผักอะไร这是什么菜呢？这两个字读韭九九九韭菜，很多泰国人也喜欢吃韭菜。你们知道韭菜吗？พี่สมเล็กค่ะกุลวดีนี้ค่ะ晚上好韭菜是什么คะ韭菜คืออะไรเอ่ย韭菜คืออะไรจิ้วจิ๋วจิ๋ว菜菜菜菜韭菜นะคะมีคนรู้ไหมว่าจิ๋ว菜คืออะไรอันนี้ผักอะไรไหนลองตอบดู ลองฝึกไปพร้อมๆกันจิ๋วช่ายผักกุยช่ายคุณหมอบอกผักกุยช่ายมาดามแม่บอกว่ากุยช่ายค่ะเราชื่อ พี่สมเด็จ说กุยช่าย正确答案是ใช่แน่ถูกต้องค่ะกุยช่ายนะคะกุยช่ายเนี่ยเห็นไหม ขนมอะไรหลายๆอย่างใส่ไส้กุยช่ายนะคะเพราะฉะนั้นหนูก็จำเอาไว้หน่อยก็ได้อ่ะ这是什么馅อันนี้ไส้อะไรอ๋อ是韭菜馅นะก็ไส้กุยช่ายหรือบางทีเป็นเกี๊ยวต้มอย่างเงี้ยเจียวจือก็猪肉韭菜猪肉韭菜ก็เป็นกุยช่ายกับหมูสับอะไรแบบนี้นะคะอ่ะต่อมา第三个น้องการสวัสดีค่ะ这是什么呢白菜大家一起看白菜白白吃爱菜菜菜菜菜白菜白菜白菜是什么菜呢菜菜菜นะคะ菜ก็คือผักเนาะจริงๆแปลว่าอาหารปกติจะแปลว่าอาหารที่ตัว吃菜กินกับข้าวเยอะๆอ่ะแต่ว่าในที่นี้เนี่ยถ้าเรามีข้างหน้านะคะเรามีชื่อผักมันจะเป็นชื่อของผักเลยนะคะ香菜啊韭菜白菜白菜就是จะแดนผักกาดขาวนะคะผักกาดขาว是白菜你们知道是吧白菜就是ผักกาดขาวเนาะได้ไหมคะ会不会白菜就是ผักกาดขาว เก่งมากค่ะทุกคน พี่นกถูกต้องค่ะแมวส้มตา对了มาจูจีอา对了ผักกาดขาวนะคะ我很喜欢喝白菜汤白菜排骨汤นะคะแบบซุปกระดูกหมูใส่ผักกาดขาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราชื่อว่า真的很好吃นะคะอร่อยมากเลย下一个洋葱我们一起看洋葱，洋葱，洋一昂洋洋洋，刺翁葱，洋葱，洋葱是什么呀？洋葱是什么呀？ถ้าเป็นชงเนี่ยจะเป็นตระกูลเกี่ยวกับพวกหอมต้นหอมอะไรพวกเนี้ยนะคะชง就是洋葱，洋葱是什么呀？洋葱是什么？有没有人知道洋葱？จี๊บ晚上好ค่ะ洋洋 Y A N 洋นะคะพี่มุ้ยสวัสดีค่ะ晚上好นะคะ我在等大家啊晚上好นามี่นะคะ老师好สวัสดีทุกคนทยอยมาแล้วนะคะยังไงฝากกดไลค์กดหัวใจกันด้วยนะคะมาแล้วทักทายน้องอ้อมบอกว่าหัวหอมค่ะ老师มาดามแม่บอกหัวหอมนะคะ พี่นกบอกหยางชงหัวหอมน้องเล็กก็หัวหอม老师告诉大家答案我们一起来看น้องกันบอกหัวหอมใช่ไหมหัวหอมใหญ่ถูกต้องนะคะหอมใหญ่ก็โห那个叫洋葱洋葱นะคะอาหารจีนหลายอย่างเลยนะ放洋葱很多中国菜这些炒菜都放洋葱都放洋葱ก็คือแบบพวกอาหารผัดๆของจีนหลายอย่างก็จะใส่หัวหอมใหญ่นะคะต่อมาอันนี้เราซื้อขาดไปข้างหลัง2ตัวนะคะจริงๆก็จะต้องเป็นอันนี้เดี๋ยวไปแก้ C O N G นะคะ大葱大葱大家想想大葱是什么意思大葱是什么意思แปลว่าอะไรใครได้ ลองพิมพ์มา大葱是什么大葱是什么มีชงปุ๊บต้องเป็นตระกูลหอมแน่นอนนะคะต้องเป็นตระกูลหอมมีหยางชงอันนี้大葱大แปลว่าใหญ่那不是กระเทียม不是กระเทียมนะคะหอมหัวใหญ่ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ知道吗大葱是什么东西泰国菜没有放大葱นะคะ泰国菜没有放大葱只有中国菜、日本菜、韩国菜啊这些菜那些中国菜、日本菜、韩国菜放洋葱中国的很多炒菜也放洋葱日本汤放洋葱知道了吗ถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นก็จะใส่ในน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นอาหารจีนก็พวกผัดๆต่างๆนะคะ我每次吃火锅的时候都会点这个大葱我觉得很好吃这是ต้นหอมญี่ปุ่นอันเนี้ยหน้าตาแบบเนี้ยมีไหมไม่มีคล้ายๆอันนี้แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านะคะมันจะใหญ่กว่านะจะต้นหอมญี่ปุ่นนะคะแบบเป็นเหมือนต้นหอมแต่มันใหญ่หน่อยอ่ะอ้วนๆนะคะจะใส่บนสุกี้ยากิแบบเนี้ยจะ叫大葱นะคะต้นจะอ้วนๆด้วย大葱我觉得很好吃แล้วแบบเอามาผัดกินเฉยๆก็อร่อยนะไม่ต้องใส่อะไรเลยผัดน้ำมันหอยอะไรอย่างเงี้ยเราซื้อ很喜欢我觉得很好吃大葱啊大葱很好吃哎我回来了อ้าวสวัสดีครับมาแล้วเนาะ洋是什么意思呢？为什么洋葱是หอมใหญ่洋ก็คือตะวันตก อะไรที่เป็นตะวันตกนะคะก็จะแบบ ฝรั่งอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็น洋เช่น洋人啊那他们都是洋人พวกเขาแบบเป็นฝรั่งแบบเป็นพวก คนที่จะรู้สึกว่าคนที่ผมเหลืองนะคะตาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นหยางเหรินนะคะและหัวหอมนะคะหยางชงอ่ะ คือประเทศจีนไม่สมัยก่อนไม่มีหยางชงหยางชงคือผักที่เอามาจากทางตะวันตกตะวันตกเป็นคนนำเข้ามานะคะแล้วก็เลยแบบมีหยางชงก็เลยเรียกว่าหยางชงนะคะแต่ต้าชงเมืองจีนมีอยู่แล้วนะคะ ทำซุปแบบญี่ปุ่นอร่อยใช่ไหมด้วยนะคะอะไรที่มีหยางอ่ะก็จะเกี่ยวกับต่างชาตินะคะเนาะเกี่ยวกับต่างชาติแบบฝรั่งตรงนี้นะคะตะวันตกเนาะ我也喜欢吃大葱对吗？กุลวดี大葱好吃哦。咪巴你好， OK，我们来看下一个小葱，大家看一下小葱，有大葱，那么小葱是什么？小葱เป็นอะไรคะใครตอบเราซื้อได้谁知道小葱？原来是这样啊，明白了，老师谢谢，不客气，不客气。我们一起来看一下这个小葱นะคะ小葱呢，泰国菜很多菜都放洋葱，尤其是那些吃面条的时候都会放洋葱。เวลากินพวกบะหมี่อะค่ะนักเรียนค่ะบะหมี่เราก็จะเห็นแบบ จะใส่小葱กันนะคะ还有什么炒面啊炒面ก็พวกผัดหมี่นะก็จะโรยอย่าง小葱还有什么还有什么呀？吃叉烧饭的时候，叉烧饭ข้าวหมูแดง也会配小葱一起吃哎ก็จะแบบ เสิร์ฟพร้อมกับ小葱นะ所以小葱就是ต้นหอม对大葱นะคะกับ小葱หน้าตามันจะเหมือนกันแต่ไงว่าต้าชงเนี่ยมันจะอ้วนใหญ่กว่ายาวสูงเลยใช่ไหมคะส่วน小葱ก็จะแบบเป็นต้นเล็กๆนะอะไรประมาณนี้นะคะ这是小葱เนาะ大葱小葱洋葱แต่มันจะเป็นตระกูลเดียวกันคือตระกูลหอมนะคะพวกหอมอันนี้หอมหอมหัวหอมอ่ะอ้อหนึ่งนะคะอันนี้ก็จะเป็น大葱อันนี้เป็น小葱หน้าตาก็จะแบบนี้小葱นะคะ โอเค下一个就是芥蓝，知道吗？芥蓝是什么？芥蓝炒咸鱼，或者咸鱼炒芥蓝，还有蚝油炒芥蓝啊，那个五香肉炒芥蓝，这些都很好吃。所以芥蓝是什么呀？芥蓝就是ใครรู้บ้างแต่เมนูนี้หากินได้ทั่วไปเลยนะ芥蓝เนี่ยผักชนิดเนี่ย知道吗？芥蓝是什么？知道了没有？
คะน้า น้องปลาบอกว่าคะน้านะคะเสีย鱼炒盖兰คะน้าแน่นอน <laughs> คะน้าหรือเปล่าไปดูซิไก่หลาน ถูกต้องผักคะน้าเก่งมากนะคะนั่นนี่เก่งมากนะคะผักคะน้าไก่หลานน้องการเตยเหรอไก่หลานไก่หลานนะคะไก่หลาน炒虾也很好吃นะคะ虾炒盖兰นะก็กุ้งผัดกับคะน้าคะน้าผัดกุ้งอะไรอย่างเงี้ยอร่อยเนาะ下一个呢哦这个很简单这个菜你们都知道我觉得胡萝卜胡萝卜什么叫胡萝卜呢อะไรคือ胡萝卜คะอะไรคือ胡萝卜知道吗อะไรเอ่ย รู้ไหมเอ่ย知道吗知道吗知道它是什么吗รู้ไหมคืออะไรเอ่ย 胡萝卜ไก่หลันคะน้านะแล้ว胡萝卜คืออะไร นึกก่อนนึกก่อนให้เวลาคิดนะคะให้เวลาคิดไม่เร่งนะไม่เร่งอยากให้ทุกคนได้ฝึกแล้วก็คิดไปพร้อมๆกันนะคะฝึกแล้วก็คิดไปพร้อมๆกันเนาะ มาดูกัน ได้ไหมคะนักเรียนคะ โอ้โหน่ารักดูดีนักเรียนมีลูกแครอทแบบนี้ ใช่可爱了แครอทมาเพียบเลยนะคะ胡萝卜แครอท对了นะคะ很多就说西餐都会放胡萝卜西餐啊ฝรั่ง都会放胡萝卜แครอทนะคะ我觉得胡萝卜也很好吃生胡萝卜蘸那个韩国的酱非常好吃นะคะก็คือ生胡萝卜คือ แครอทแบบดิบก็คือแบบที่ยังไม่ได้เอาไปผัดนะจิ้มกับ那个韩国酱นะ韩国的酱ก็แบบซอสของเกาหลีโคจูจังแบบนี้โอ้我觉得好吃นะอร่อยมากชอบมากเลยแตงกวานะหวงกวา还有胡萝卜เนี่ยจิ้มกับเนี่ยอร่อยมากนะคะต่อมา空心菜空心菜啊空心菜是什么呀这个小朋友喜欢吃的中国人也非常喜欢吃这个空心菜เพื่อนคนจีนนะถ้ามาสั่งไปเลยให้เขากินเขาชอบ炒空心菜空心菜就是空心菜是什么空心菜เป็นผักอะไร ผักที่แบบ 空心菜空心菜心เนี่ยแปลว่าหัวใจ center ตรงกลางนะคะตรงกลางของผักเนี่ยมันแบบกลวงๆว่างๆเลยนะคะผักอะไรที่ตรงกลางมันว่างผักแบบ เหมือนหลอดแบบก็คือผักบุ้ง ใช่ถูกต้อง就是ผักบุ้ง的意思空心菜就是ผักบุ้งเก่งมากค่ะ อันนี้胡萝卜就是胡萝卜นะคะ所以这就是空心菜นะคะถูกต้องผักบุ้งอ่ะ下一个我们来看卷心菜卷心菜是什么菜卷心菜心แปลว่าตรงกลางอันนี้ก็ตรงกลาง center เนี่ยเป็นว่างๆอันนี้คือตรงกลางมันเป็นยังไง卷แปลว่าโหลม้วนค่ะผักอะไรที่แบบมันม้วนตรงกลางม้วนเข้าหากันผักอะไรคะ知道吗卷心菜บางทีก็เรียกว่า圆白菜ก็มีนะคะ大家想想想想卷心菜是什么？卷心菜大家想一下กะหล่ำปลีน้องปาบอกว่ากะหล่ำปลีค่ะ老师น้องการ说กะหล่ำปลี是不是呢น้องเอ๋ย我们一起来看答对了กะหล่ำปลี就是卷心菜啊卷心菜正确啊回答正确ตอบถูกค่ะเก่งมากค่ะทุกคน ปรบมือให้ปรบมือให้ค่ะยอดเยี่ยมมากนะคะอ่ะโอเค这就是我们今天啊老师要过来教大家的内容นะคะก็จะประมาณนี้เป็นไงสนุกไหม喜不喜欢每天学一点但是就是不用学太多但是每天都要过来学习นะคะเราไม่ต้องเรียนเยอะแต่ว่าเน้นแบบเรียนทุกวันนะคะทวนทุกวันฝึกใหม่ทุกวันค่อยๆเก็บไปวันละนิดวันละหน่อยนะคะและนี่ก็คือรวมชื่อผักต่างๆที่น่ารู้ตอนที่1นะคะยังมีอีกหลายผักเลยที่น่าสนใจนะคะโอ้โหนี่ไง พี่สมเล็กสรุปมาให้ละดีมากเลยใครอีกเนี่ยแมวส้มก็สรุปมาให้ยอดเยี่ยมมากนะคะ喜欢很有意思ใช่ไหมยังมีผักนี่อีกนะ นี่นะเราซื้อจริงๆแล้วแบบโอ้รวมคำศัพท์ให้พวกเราไว้เยอะมากเนี่ยสารพัดคำศัพท์เลยเนี่ยเราซื้อรวมเอาไว้ให้ทุกคนเลยนะได้เห็นบ้างหรือเปล่า ได้อ่านบ้างหรือเปล่าอยู่หน้าเพจหมดเลยนะคะเนี่ยอันนี้วันนี้เลือกอันนี้มาสอนเกี่ยวกับเรื่องของผักนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาสอนอันนี้ก็มีผักอีกเยอะเลยนะคะถ้าเรารู้ศัพท์มากเราจะบอกจริงๆคำศัพท์สำคัญมากเราจะรู้ว่าตอนนี้นักเรียนหลายๆคนคือประโยคไวยากรณ์เนี่ยแม่นขึ้นเยอะเลยแม่นขึ้นเยอะมากๆนะคะ หอมแดงจะเอาหงชง หงสีแดงชงก็คือหอมหงชงก็จะเป็นพวกหอมแดงนะคะ大葱小葱洋葱红葱นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนั่นก็กลับไปฝึกฝนกันได้เลยนะคะมีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้พี่สจีสรุปดีมากๆชอบคลิปนี้ของพี่มากนะคะ เนาะอ่ะโอเค今天就到这里了然后明天นะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนเช้าเลยนะคะเจอกันตั้งแต่เช้าในคอร์สสนทนาภาษาจีน301ประโยคนะคะถ้านักเรียนว่างก็มาเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะสเต็ป2เนาะ บางคนบอกว่า ไม่ได้รับการแจ้งเตือนจาก Facebook เลยเวลาที่เราซื้อสอนในคอร์สนะคะ เราซื้อจะบอกว่าถ้าเราอยากจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ อันนี้คือใช้ได้ทุกเพจแล้วก็ทุกกลุ่มปิดเลยนะ นั่นคือต้องพยายามที่แบบคือ ไปมีส่วนร่วมอย่างเช่นอาจจะกดไลค์ของ คลิปนั้นไลฟ์นั้นนะคะหรือไม่ก็ เรียกว่าอะไรคะพิมพ์คอมเมนต์นะคะพิมพ์คอมเมนต์ก็ได้นะคะหนูพิมพ์คอมเมนต์เงี้ยวันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆ Facebook จะเขาเรียกว่าตรวจจับได้ว่าเราอะชอบกลุ่มนี้เราชอบเพจนี้หรือว่าเราชอบเพื่อนคนนี้นะคะเขาก็จะส่งนะคะเหมือนกับส่งแบบสิ่งต่างๆของเพจนั้นกลุ่มนั้นนะคะหรือเนื้อหาที่เราชอบมาให้เราดูเรื่อยๆอันนี้ก็คือเป็นวิธีของ Facebook นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่แบบอุ้ยไม่ได้รับการแจ้งเตือนเลยเขาก็คือเป็นเพราะว่าแบบ Facebook เขาคิดว่าเราไม่ชอบเนื่องจากเราไม่ค่อยเข้ามาดูแล้วเราไม่ค่อยดูเนื้อหาประมาณนี้เขาก็จะสกรีนเราออกไปเขาจะส่งแต่อันอื่นไปให้เราเพราะว่าถ้าเกิดส่งแต่สิ่งที่แบบเราไม่ได้ค่อยดูไม่ชอบมันก็จะทำให้เราออกจากไปจาก Facebook มาเลยนะคะเราซื้อเข้าใจเลยถ้าเกิดใครที่มาบอกเราซื้อหนูไม่ได้รับการแจ้งเตือนในใจก็คิดว่า ก็โทรไม่ค่อยเข้ามาดูเขาอะไม่ค่อยเข้ามาสนใจเขาเขาก็จะไม่ส่งมาให้ Facebook ก็จะไม่ส่งมาให้นะคะง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ น้องสาวบอกว่าทำการบ้าน Easy and Fun Chinese 3 อยู่ค่ะมาเข้าเรียนไม่ทันเลยใช่ไหมโอ้ เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ บุญเป่าบุญชินหน้าขำมาวันนี้การบ้านของเหวินเต๋อขำมากนะคะน่ารักมากนะคะกระเทียมว่ายังไงครับครู เดี๋ยวนะหยางชงหอมตะวันตกนะกระเทียมอยู่หน้านี้กระเทียมอยู่หน้านี้ครับพี่นี่ตาส่วนตาส่วนตาส่วนนะคะตาส่วนตาส่วนนะคะก็คือกระเทียมนะคะกระเทียมก็ใช้คำนี้ได้เลยตาส่วนนะคะเราซื้อเพิ่งโพสต์อันนี้ไปที่หน้าเพจ เมื่อตอนเย็นนี้เองเมื่อตอนเย็นนี้เองนะคะนักเรียนขาไปดูได้เนาะพวกนี้ โพสต์ไปหมดแล้วนะคะลองดูหน้าเพจได้ยังไงฝากด้วยนะคะเนี่ยโพสต์หน้าเพจแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่信号不好是吧นี่อันนี้เราไลฟ์กันอยู่นะคะที่หน้าเพจ ก็อันนี้นี่ ไงอยู่ตรงนี้หนูไปดูได้ตาสวด ตาสวดนะคะยังไงเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูฝากเตี่ยนจันส่งตาไอ还有分享นะคะกดไลค์กดหัวใจแล้วก็ฝากแชร์ด้วยนะคะเนาะแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ก็มาสอนในบทที่20เป็นบทสุดท้ายของเล่มนี้แล้วนะคะใน step 2เนาะหนังสือเล่มนี้ ดีมากๆเลยสำหรับต้องไปตามเก็บแล้วค่ะก็เป็น คอร์สที่เหมาะสำหรับนักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานเลยใครอยากออกเสียงแบบ accent ดีๆก็แนะนำคอร์สนี้ใครอยากได้คำศัพท์เยอะๆหนูอยากได้คำศัพท์เยอะก็คอร์สนี้หนูอยากได้บทสนทนาค่ะเราชื่ออยากแบบมีบทสนทนาสมมุติหนูอยากจะรู้ว่าเขาคุยอะไรกันก็คอร์สนี้นะคะอยากได้ไวยากรณ์อยากแต่งประโยคเก่งๆอยากแต่งประโยคเก่งๆเรียงประโยคให้แม่นก็คอร์สนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ตั้งเป้าว่าอยากจะพูดให้เหมือนเจ้าของภาษานะคะแล้วก็ได้คำศัพท์เยอะได้ประโยคเยอะได้บทสนทนาได้ไวยากรณ์แล้วก็แต่งประโยคเก่งๆอ่านบทความสั้นให้ได้แล้วก็แถมเรื่องการเขียนด้วยก็คอร์สสนทนาภาษาจีน301ประโยคเล่ม1อันนี้ได้เลยนะคะรับรองไม่ผิดหวังนะคะ คือเรียนแค่ step แรกก็พูดได้แล้วกล้าการันตีเลยว่าถ้าหนูเริ่มเรียนจริงจังนะคะคือเรียนทุกวันไม่หยุดนะคะไอ้ที่เรียนทุกวันเนี่ยเราซื้อแล้วบอกว่าเรียนทุกวันไม่จำเป็นต้องวันหนึ่งเรียนที2ชั่วโมงไม่จำเป็นเรียนแค่วันละ1ชั่วโมงก็ได้หรืออาจจะเรียนวันละ 15-20 นาทีก็ได้แต่ขอแค่เรียนทุกวันนะคะสัปดาห์เดียวก็จะเห็นผลเลยว่าเราเริ่มออกเสียงได้และเราพูดนะคะ เริ่มเป็นประโยคมากขึ้นคือพูดเป็นประโยคได้แล้วก็สามารถฟังคนจีนที่เขาพูดแบบง่ายๆก่อนได้สำหรับ7วันแรกนะคะแต่ถ้านักเรียนเรียนต่อเนื่องกันไปเลยนะคะ1เดือนอันนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากว่าจากพูดไม่ได้หนูจะเห็นภาพอีกแบบหนึ่งของเราเลยว่าเฮ้ยเราพูดได้แล้วเราฟังออกเยอะขึ้นนะคะก็จะแนะนำเป็นคอร์สนี้ใครสนใจนะคะนักเรียน ทัก inbox ไปหาเหล่าซือได้เลยนะคะเล่มนี้แบ่งออกเป็น2คอร์สนะคะก็คือคอร์สแรกนะคะเรียนครึ่งหนึ่ง10บทแล้วก็คอร์ส2เรียนอีก10บทนะคะทั้ง2คอร์สนี้ราคาพิเศษเพียง 3,800 บาท นะคะราคาพิเศษลดแล้วนะคะ 3,800 บาทนะนักเรียนแคปภาพนี้แล้วส่งไปใน inbox ได้เลยหรือว่า Line @poppyyang รับราคาพิเศษ 3,800 บาทสมัครแล้วเรียนได้เลยนะคะหลังจากจบอันนี้นักเรียนไม่ต้องห่วงยังมี step 3คือเล่ม2เราก็ยังสอนต่อไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเรียนไปแล้วแบบคอร์สหมดคอร์สหายไม่มีเรียนต่อมีต่อนะคะจบเล่ม1แล้วต่อเล่ม2นะคะเนาะ เรียนวันละ1ชั่วโมงนะคะน้องสาวว่าเรียนวันละ1ชั่วโมงทบทวนฟังอีก1ชั่วโมงสรุปอีก3ชั่วโมงฝึกพูดอีก30รอบ <laughs> นี่แซวเหรอซื้ออยู่ใช่ไหมคะน้องสองค่ะ <laughs> ก็เลยเก่งเลยใช่ไหมที่เก่งสุดก็คือแบบว่าฝึกพูดอีก30รอบตอนที่เก่งคือฝึกพูดอีก30รอบนะคะอยากเก่งภาษาจีนต้องลงทุกคอร์สค่ะโอ๊ยชอบอันนี้แคปภาพเก็บไว้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปลงที่ Story Page นะคะอยากเก่งจีนต้องลงทุกคอร์สนะคะน้องการันตีโดยน้องการนะคะอยากเก่งจีนต้องลงทุกคอร์สนะคะ น้องการลงครบทุกคอร์สยัง ไหนดูสิ เราซื้อขาสอน step 2เสร็จจะมีเวลาให้พัก week ใช่ปะครับผมรอหนังสือส่งมา ฮะ อ๋อเหมือนเตอสั่งหนังสือไปแล้วใช่ไหม ทานอาทิตย์ยังทันอยู่นะคะไม่มีปัญหาหนังสือน่าจะส่งมาทันตอนเปิดใหม่นะคะ หรือมากกว่านั้นด้วยเหรอเหลือสื่อสารใช่ไหมไม่เป็นไรเอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อนคอร์สยังเยอะอยู่นะคะยังเรียนไม่จบนะทยอยเรียนไปเรื่อยๆนะคะโอเค今天的课就到这里了อย่าลืมนะเราซื้อฝากจริงๆนะคะก็点赞送大爱还有分享นะคะกดไลค์กดหัวใจกดแชร์นะ เราซื้อไปแล้วนะพรุ่งนี้เจอกันนะคะพรุ่งนี้ตอนเช้าจะเป็นคอร์ส301 step 2แล้วก็เบรกแป๊บหนึ่งก็ไปต่อคอร์สค้าขายค้าขายก็มีนะแต่หนังสือไม่ได้เอาเข้ามานะคะมีคอร์สค้าขายด้วยใครที่เน้นเรื่องการทำธุรกิจค้าขายหน้าร้านนะคะมีลูกค้าชาวจีนเดินเข้ามา walk in มาจะขายเสื้อผ้าขาย เสื้อผ้ารองเท้าของฝากนะคะหรืออยู่ในร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆนะคะหรือทำงานโรงแรมอะไรเงี้ยก็แนะนำคอร์สค้าขายสอนพรุ่งนี้ตอนช่วงเที่ยงบ่ายๆนะคะแล้วเจอกันนะใจเจียนสวัสดีค่ะ